กินข้าวครับเพื่อนๆกินข้าว กินข้าวผัดกะเพราครับ อันนี้ก็รอข้าวผัดครับอีกจานครับผมข้าวผัด มาแล้วมาแล้ว ร้านป้าแจ๋วเจ้าเก่าครับผมโอ้โหไข่ดาว จอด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 
เดี๋ยวเจ้าเก่า
ร้านป้าแจ๋วครับผม ร้านเดิมร้าน เจ้าเก่าครับอร่อยครับดูข้าวผัดครับผม ดูอายครับอายท้วนๆเลยครับ โอ้ สุดยอดสุดยอด ผัด อายเลยครับดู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 ร้อนๆเลยครับดูไข่ดาวครับ ยอดสุดยอด ซ้อนครับซ้อน นี่ครับผม ทานด้วยกันนะครับ ครับผม ครับโอ้โหพริกน้ำปลาครับเพื่อนๆพริกน้ำปลา ดูครับ พริกสดๆทั้งนั้นเลยครับสดๆแดงๆครับผม ยอดเลยครับ พริกน้ำปลาครับ ครับมาทานด้วยกันครับผม
โอ้เจ้าคนนี้เขายังไม่ได้กินละอิ่มแล้ว กินข้าวไวเนาะ
ของอร่อยก็ต้องกินไวหน่อยครับผม
เออ กินข้าวไวดี
กินข้าวกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ